สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะคะ วันนี้ค่ะ เฟิร์สพามาอยู่ที่โรงแรม View Talay นะคะ ตัวเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เฟิร์สพามาชมขั้นตอนการทำงานนะคะ ฉีดพีโฟมนะคะ ใส่ช่องชาร์ปนะคะ เป็นช่องชาร์ปน้ำและช่องชาร์ปไฟนะคะจำนวน สามสิบหก ช่องด้วยกันค่ะ และประโยชน์ของการฉีดพีโฟมนะคะ จะช่วยป้องกันการลามไฟนะคะ และยังช่วยป้องกันควันนะคะ ไม่ให้ขึ้นไปยันชั้นต่างๆของช่องชาร์ปนั่นเองค่ะ และขั้นตอนการทำงานของเราจะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ และขั้นตอนแรกนะคะ ทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการโปรเทคช่องชาร์ปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำงานเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพีโฟมใส่ช่องชาร์ปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจงานฉีดพีโฟมใส่ช่องชาร์ปแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเล็กหรือว่าโรงแรมใหญ่นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านหน้านี้เลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เฟิร์สต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ